แต่จะมี
ไหนๆก็เกริ่นมาขนาดนี้เราก็คุยกันถึงภัยซ่อนเร้นก่อนเลยดีกว่าเนาะ
อ่าเชิญครับ
ก็อย่างที่เราทราบกันว่างานเมื่อวานเนาะผู้เข้าแข่งขัน เก้าสิบสาม คน ทีนี้เรามีเป็นชาวต่างชาติมาร่วมร่วมแข่งกับเราด้วย ซึ่งงานนี้เป็นงานแจก seed player เนาะ แล้วก็มันจะแจกแค่คนไทย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้กลับมาเอา seed อันนี้เจตนาชัดเจนแล้วผมก็ได้คุยกับเขาด้วยคือว่าเขากะมาเอา nick เลย สิงใส่กูอีกบอกมีแล้วใบหนึ่ง
อืม
<chuckles>
อืมนั่นแหละก็ว่าไม่เป็นไรก็คุยกันขำๆเขาก็โอเคอาศัยอาศัยดี ทีนี้ผมแค่จะบอกว่าการมาของคนสองคนนี้มันเป็นสัญญาณว่าระดับโลกอะเริ่มมองมาที่การแข่งในไทยแล้ว ว่ามันเป็นที่ฟาร์มของของเขาทั้งที่ battle อะในเอเชียมันไม่ได้มีแค่ไทย
อืม
มันมีหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็แน่นอนก็การที่เขามาไทยอะเพราะว่าเขาคิดว่าเขามีโอกาสได้สูง
อืม
อืม อันนี้สันนิษฐานได้เลยเพราะอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยไปแข่งยูกิโอมาที่เป็นของตัวแทนประเทศอะงานใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อะ
อืม
ที่โดนโดนรวมตัวไปแข่งมามาหลอกไปเอา playmat อันนั้นอะก็จะมีนี่แหละฮ่องกงไต้หวัน สิงคโปร์ฟิลิปปินส์เนี่ยเยอะมาก เรียกว่างานยูกิโองานนั้นเนี่ยมึงแทบไม่ได้พูดภาษาไทยเลย
อืม
นั่นแหละจากแล้วก็จากการที่คุยกับเพื่อนเพื่อนสนิทผมที่ที่ที่เล่นยูกิโออยู่แล้วอ่ะก็บอกว่าเออเขามาเพราะเขารู้เลยประเทศเราอ่อน ผมใช้คำนี้เลย แล้วก็ยังเฉยๆอยู่ประเทศเราอ่อนจริงเหรออืมจนกระทั่งมาเมื่อวานอ่ะ อืมเขาเขาเขามากันสองคนแล้วเขาติด top แปดสองคนอ่ะ
ผมว่ามันมันหลายปัจจัย คือประเทศเราจริงๆอ่ะ คนที่เป็นระดับ competitive อ่ะแล้วแบบว่าศึกษาข้อมูลหาข้อมูลหลายอย่างจริงจังอ่ะ มันมันไม่ได้มีเยอะขนาดที่ว่ามันจะผลักดันกันเองจนจนขึ้นไปเก่งกว่านี้ได้อะ
แล้วไงต่อ
มันก็พอได้อะ
ดีพูดดีพูดดีพูดต่อเดี๋ยวจะสรุปให้
อ่าก็ก็คือในไทยเนี่ยเราจะสังเกตว่าจริงๆแล้วหลายหลายคนมักจะเป็นแบบว่าเน้นความสนุกในการเล่นมากกว่า ซึ่งไม่ใช่เรื่องแย่ แต่แค่ว่าพอในมุม competitive แล้วอ่ะอ่า ผมจะพูดยังไงดี คุณเคย
พูดมาก่อนเดี๋ยวแก้ให้
มันจะเป็นเรื่องประมาณว่าถ้าเราเอาสิ่งมีชีวิตที่เก่งๆหลายตัวมาลบมายำกันอะให้มันตีกันอ่ะ มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ
อืม
อ่า แต่ถ้าสมมุติว่ามันสภาพแวดล้อมของเรามันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
อ่าอ่าโอเคสภาพแวดล้อมใช้ได้คำนี้ใช้ได้ถูก
ถึงจุดหนึ่งอ่ะมันมันจะตันฝีมือของพวกเรามันจะตัน
อ่า อ่ามันจะตันถูก
เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งกว่านี้ คนที่เก่งไม่ได้ถึงจุดหนึ่งแล้วตันไปเลย
ถูก ถูก
ผมเลยว่ามันเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมที่บ้านเรามันยังไม่ได้เอื้อให้
อืม
competitive มันไปได้ไกลกว่านี้
อืมอันนั้นแหละผมคือคือผมสรุปเป็นคร่าวๆว่าประเทศเราอยู่ในเกณฑ์อ่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะขยายความคำว่าอ่อนผมมาก็คืออย่างที่โนวาพูด
อืม
อืมก็คือสภาพแวดล้อม
จริงๆถามว่า อ่อนขนาดนั้นไหม
อืม
มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้น แต่แค่ว่าถ้าคุณสังเกตอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าจริงๆ
อืม
top หลายๆครั้งอ่ะ น่าจะซ้ำอืม
อ่า
อาจจะมีบ้างที่ผลัดเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย แต่ว่า
อืม
ผมให้เลยสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นคนที่น่าคุ้น
ไม่ขอเอ่ยชื่อ
อืม
แต่ก็คุ้นหน้ากันอยู่แล้ว
ใช่ อ่าไม่ไม่เอ่ยชื่อ
ก็นั่นแหละ มัน มันคือเขาเรียกว่า มัน มันดูง่ายที่สุดในหลายๆประเทศ เราเล่นมาระดับหนึ่ง ถ้าสภาพแวดล้อมเราแบบ เออ ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะ competitive อ่ะ มันก็จะตันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันจะติดคอขวด
อืม
แต่คนที่พ้นคอขวดนี้ไปแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็น player โต๊ะบนๆอ่ะ ที่ ที่เราคุ้นหน้า แค่นั้นเอง ซึ่งไอคนที่พ้นคอขวดในประเทศเราอ่ะ ก็ยังมีไม่เยอะ อืม
กับอีกอย่างก็คือมันเป็นเรื่องของแบบว่าทรัพยากรด้วยส่วนหนึ่งอ่ะอย่างผมเคยไปแข่งต่างประเทศมาเนาะผมก็จะรู้ว่า
อืมอืม
พวกฝั่งต่างประเทศที่เป็น competitive player จริงๆอ่ะพวกการ์ดอะของแพงแค่ไหนเขาก็ซื้อมาใช้พอเขาต้องการชนะ
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าพอบ้านเราอ่ะมันไม่ได้มีคนอย่างนั้นเยอะ เรื่องโน้ตฮาวของการ์ดที่แบบรุนแรงใน
อืม
meta มันก็เลยน้อยตามอย่างตอนคุณจำ
อืม
banlist ได้ปะล่าสุดเลย
อืม
มีคนที่ไม่รู้ด้วยนะ ว่าทำไม จี โอ ทู โดน limit หนึ่ง
อืม
อืม มันมาเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดว่าเออจริง ๆ เรื่องโน้ตฮาวของ meta card หรืออะไรที่แบบว่า บางทีเรามันไม่เคยเจออ่ะมันก็ตันอยู่แค่นั้นมันมันไม่รู้อ่ะ
อืม ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าไม่ควร คือเรา เราไม่ได้เล่นการเพื่อ competitive ผมเข้าใจได้ ผมเข้าใจทุกคนได้เว้ย
อืม
ผม ผมก็ยังอยากให้ทุกคนเล่นการด้วยความสนุกมากกว่า competitive แต่เราสนุกแล้วเราเก่งขึ้นไปด้วยได้ไหม อย่างน้อยก็เริ่มจาก know how ก่อน แล้ว Battle Spirit know how แม่งโคตรสำคัญ
ใช่
เอาจริงๆจากที่เห็นในการเล่นด้วยความที่ว่า
อืม
ในมุมมองจัดก็คือจะได้เห็นหลายๆโต๊ะเล่นเนาะทีเทคง่ายๆทุกคนก็ยังเข้าใจมันผิด
พอ พอเราเล่นเข้าใจแบบผิดๆ แล้วไปเจอ player อย่างต่างประเทศที่เขาเล่นกันถูกแล้วเขาเป็น competitive อ่ะ คุณจะโดนเขาจับไง
อืม
อืม
ใช่
แล้วคุณไปพลาดตอนนั้นอ่ะ คุณนั่นแหละจะเสีย self
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้เทคบังคับทำไม่บังคับทำอย่างอามันดีตียิงหมื่นจวนหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
เทคทั้งหมดเนี้ยบังคับทำ
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณพลาดแล้วคุณแบบว่า เอ้ย ไม่ยิงครับ อ่า แล้วคุณไปเจอแบบว่าคนที่มันรู้ว่าอ้าวบังคับทำนี่ แล้วกูอยากให้มึงยิงกูอ่ะมันบังคับทำนะครับ
อืม
คุณโดนอย่างเงี้ยบางทีคุณเจ๊งเลยจากการที่ว่าคุณไม่รู้จุดเล็กๆจุดเดียวว่าบังคับทำหรือไม่บังคับทำ
อืม นั่นแหละ แล้วมีอีกไหม
มันมีโน้ตฮาวลึกๆ พวก คิว เอ ทั้งหลายอ่ะไอ้ไอ้พวกนี้จริงๆก็สำคัญ
ไม่ไม่
แต่ว่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อันนั้นจะลึกแล้ว แต่แต่เป็นเรื่องที่ควรรู้นะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องลึกมาก อ่า
อืม
อืม
อ่า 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 คือเรา เราคงจำทุกอย่างไม่ได้หรอก ผมเข้าใจทุกคนแม่งมีชีวิตด้านอื่นเป็นของตัวเองนะแบบว่า อย่างน้อยอะไรที่เป็นเด็กของคุณน่ะ รู้เหอะ
อืม
ใช่
ไม่ได้อยากจะให้จัดงานน้อยลงเว้ย แค่แบบว่ารักษาผลประโยชน์ตัวเองอะ ซึ่งเราพูดมาเสมอ
พูดทุกครั้งเวลาที่ที่ประกาศ
อืม
อืม
ว่ารักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยทั้งในเรื่องของเทคการประกาศการเอฟเฟกต์การใช้จังหวะอะไรยังไงเพราะถ้าหากว่าทุกคนไม่แจ้งจัดหรือคุณไม่อุทธรณ์อะไรแล้วมาโวยทีหลังอะคือเราแก้อะไร
ใช่
อืม
ให้ไม่ได้นะ
อืม
อืม
คือจัดไม่ได้ดูทุกโต๊ะอะพูดตรงๆมันมันเดินดูได้อะแต่ว่าผมก็คงไม่รู้รายละเอียดว่าคุณเล่นอะไรกันอยู่อะ
อ่า อ่าแต่ว่า
คือเดินดูได้แต่ไม่สามารถโฟกัสทุกโต๊ะ
อืม
ประมาณนั้น
ได้หรอก เป็นไปไม่ได้
ซัดมีสามคนมากสุดนะ แม็กซ์สุดคือสาม
อืม
อืม กู กูให้ห้าก็ไม่พอ
อ่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็คือจัดไม่ได้จำได้ทุกอย่าง บางทีคือสมมติว่ามันผิดแต่ว่าจัดไม่หยิบขึ้นมาอ่าน
อืม
มันก็ปล่อยผ่านกันได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้จำได้ทุกอย่างอะอย่างคุณยังจำได้ไม่หมดเลยทำไมจัดถึงจะจำได้หมด คือจัดมันไม่จำเป็นต้องจำได้หมด แต่ว่ามันสามารถอ่านและทำให้มันถูกได้
อืมคือถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะจะต้องเคลียร์สถานการณ์ให้เป็นเคลียร์สถานการณ์ให้ได้ว่า
อืม
ใช่
เออเนี่ยลำดับเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วต้องแก้อะไรแก้ตรงไหนตรงไหนผิดตรงไหนถูกอันนี้ต้องจะต้องชี้ได้แต่ว่าถ้าถามว่าจัดจะมองแบบมองไกลๆแล้วเห็นว่าเฮ้ยไอ้ยี่นี่มันผิดนะมันคงทำไม่ได้ว่ะ
อ่า ใช่ อืม มันไม่ใช่แบบว่ามามองแล้วแบบเออไอ้ตรงเนี้ยผิดเราก็พุ่งเข้าไปชาร์จได้เลย ถูกโต๊ะมันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
บางบางอย่างคือเราก็ไม่ได้จำได้ว่าเนี่ยอ่ะอย่างเรื่องบังคับทำไม่บังคับทำอะ
อืม
บางทีเราก็ยังต้องหยิบมาอ่านหรือบังคับไหม
ถ้าเห็นจะชาร์จ
บางทีจัด
แต่ว่า
ก็จะก็อาจจะจำไม่ได้ในบางอย่าง
ไม่เห็นคือไม่ชาร์จ
การ์ดบางใบ
อืม
ใช่ไหมเอาแบบแฟร์ๆเลยคือคุณก็จำได้ไม่หมดจริงป่ะล่ะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่เรื่องผิดด้วยเออดังนั้นมันไม่สามารถโฟกัสอย่างนั้นได้ตลอดด้วย
อืม โทษโทษทีนะ วันนี้มูดจะจริงจังนิดนึง แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้จะบูลลี่อะไรนะ คือแบบอยากให้แบบ positive thinking อ่ะ
อืม
ไม่ไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรกันนะ คือฟังแบบว่าจริงจังนิดนึง มันจะมันจะไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่วันนี้
ว้า
เออเพราะว่า
ว topic น่าสนใจจังเลยอ่ะ
เพราะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่
ว่ามัน มาตอนไหนวะเนี่ย
เออผมจะบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
topic มันน่าสนใจมากจนแบบต้องเข้ามานั่งฟังในห้องส่งเลย
เออ
อ๋อ เดี๋ยวดีเลย์ไม่พอใช่ไหม
จ้า
อยากฟัง real time
กำลังจะถาม อ่า ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่ากิ๊กกินรู้หรือยังเรื่องนี้ แต่น่าจะรู้เมื่อกี้แหละ
ภัยคุกคามจากข้างนอกอะเหรอ
ฝาก ไปกูหาจากข้างนอก
อ๋อฮอฮอ
เป็นแค่ต่างประเทศ
ในที่สุดก็รู้ตัวแล้วสินะว่าโลกไม่ได้อยู่แค่ในกะลาน่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยเฮ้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 ยแทททอล์กเฮ้ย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 
อะไรวะน่า
อันนี้แททอก
เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ดีๆมึงเอางี้เลยเหรอ
นี่กิ๊กกิแทททอล์กนะครับ เมื่อวานไม่มี เอส เค มาช่วยดันแต้มนะครับ
แล้วเอาจริงๆเมื่อวาน
จริงๆเมื่อวาน น้อยมากนะที่ไปร่วมกันน่ะที่เป็น
เอองาน
โต๊ะบนๆน่ะ
งานแข่งงานงานวานนะต้องเรียกว่าอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยเห็นคนที่คน
อืม
player ที่คุ้นหน้าคุ้นตาอ่าใช้
ที่อยู่ งานอื่นอ่ะ
อืม
เออ
คำนี้ดีกว่า มีน้อยกว่าปกติ อย่างนี้ละกันนั่นแหละ
อืม
เออ ก็อยากอยากให้ อ่า ระวังกันนิดนึงแล้วก็ อืม เก่งขึ้นนะทุกคน
อืม
อยากให้ทุกคนเก่งขึ้นจริงๆ